กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 14:49 นาทีครับ แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับนะ ตำรวจจราจรกลางครับกองกำกับการ1เต็มระบบครับนี่คือหน้าสวนจตุจักรนะครับทุกคน เหนื่อย <laughs> ขึ้นมาข้างบนนะครับนี่ครับ มีผลแล้วนะครับ4 สิงหาคมเนี่ยใบสั่งล็อตใหม่ออกมาครับ ตำรวจจราจรกลาง เต็มระบบครับหน้าสวนจตุจักรครับทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็ ด้วยความสุภาพครับ ไม่ด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ นี่คือหน้าสวนจตุจักรนะครับทุกคน การจราจรก็ ติดนะครับนะติดก็พอได้อยู่ กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้ลงไป หวังว่า ขอโทษขออภัยด้วย <laughs> หากินแบบนี้แหละ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเต็มระบบเลย ตอนนี้จราจรกลางได้คุมเข้มนะครับ หน้า นี่ เห็นไหมครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ดูเอาดูเอา ขยันมากครับตำรวจจราจรไทยเนี่ย ดังไกลไปทั่วโลกครับ ซอฟต์พาวเวอร์ไหมแบบนี้เขาเรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ไหมนะครับ ให้ดูครับการจราจรแม่งโคตรติดเลยนะครับนะ ก่อนหน้านี้โคตรติดเลย ว่าเจ้าที่ไม่ได้ครับมันเป็นหน้าที่ของเขา ใครที่โลกสวย ไม่ต้องดูนะครับนะ <laughs> นี่ครับบกจรกองกำกับการ1ครับ ห้าแยกลาดพร้าวเมื่อกี้นี้ไปก็เห็นอยู่นะ ห้าแยกลาดพร้าวเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ นี่จะเป็นสวนจตุจักรนะครับ มาจากแยกอตก มุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวกับการจราจรนี่สุดย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ แต่ตำรวจจราจรเนี่ยโอ้โหนะครับ แทนที่จะนะครับออกแบบมา เขาเรียกว่าออกแบบมาอะไร อำนวยความสะดวกไหมครับแต่แบบนี้สะดวกไม่สะดวกท่านก็ รับชม ดูเอานะครับนะอย่าไปด่านะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับในบ้าน นะครับ ในบ้านแดงแล้วกัน นะครับ เราก็เห็นนะครับนะดูกันตำรวจก็ดูพรบ ป้ายนะครับ ป้ายภาษี นี่จะเป็นด้านขาออกแล้วกันนะครับต้องใช้คำว่าขาออกเนาะมาจาก อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เดินทางมาจากอนุสาวรีย์มุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เป็นวันศุกร์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ ที่8สิงหาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกา นะครับ 14:50 นาทีโดยประมาณครับ เต็มระบบเลยนะครับใครไม่พร้อมนะครับอย่าหามา อันนี้ป้อมประนอมเตือนไว้นะครับถ้าไม่พร้อมอย่าหามา ถ้าคุณมาคุณก็จะเจอนะครับนะเจอดีก็ วันศุกร์นะครับการจราจรตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่นะเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับการจราจรนี่จะติดขัดมากมากกว่านี้เพราะว่า บริเวณตรงนี้นะครับรถมาใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเขาก็บอกว่าเบาๆเบาๆเบาๆนะครับเห็นไหม นี่ครับวิธีการเรียกรถของบกจร สุดล้ำไหมครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ซอฟต์พาวเวอร์ไหม ต้องใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไหมแบบนี้ แดดร้อนครับวันนี้เจ้าที่ตำรวจก็ขยัน นี่ สวัสดีครับ614ดวงตาครับใน YouTube Live เนาะ รวมด้วยช่วยกันครับหมวกกันน็อกสวมใส่นะครับถ้าจะมาจตุจักรณตอนนี้ บอกเลยนะครับสวมใส่โดยด่วนเลย ไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ ใครที่ยังไม่ต่อภาษีหรือต่อแล้วนะครับก็ต้องใส่นะครับ ติดให้มันเรียบร้อยตำรวจเห็นไหมเขามองไม่เห็นนะครับเขาส่องดูเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ เขาส่องดู ไปเข้าไปนะครับมีโต๊ะนะครับมีโต๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นเปรียบเทียบปรับหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับอันนี้จะดูว่าการจราจรนี่มันติดขัดแค่ไหนนะครับการที่เจ้าหน้าที่มาตั้งด่านเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาชมอีกฝั่งนี้มุมนี้ เห็น ได้ชัดเนาะ ให้ดูมุมนี้แล้วกัน สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะด้วยความสุภาพด้วย นี่เห็นไหม นี่ เอาเห็นกันให้ชัดครับ บก.จร. จัดเต็ม ประธานขอโทษขออภัยด้วยนะครับมันอาจจะดึกดักดึกดักหน่อยนะครับให้ทุกคนอยากจะให้เห็นเนาะ นี่แหละครับ เขาก็มีป้ายมี อะไรให้ชัดเจนนะครับมีป้ายมีอุปกรณ์ครบ เครื่องนะครับ ถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลัวครับมาได้เนาะแต่ถ้าผิด ก็ไปทำให้มันถูกต้องถึงจะมาได้อันนี้ขอบอกแล้วกันนะครับถ้าทำถูกมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เนาะ ให้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมการจราจรนี่บอกเลยครับวันศุกร์นี่ติดขัดแน่นอน นะครับบอกเลยว่าติดขัดแน่นอนแต่ตอนนี้ก็พอได้อยู่เนาะพอได้อยู่ มีจราจรนะครับที่อยู่บริเวณตรงห้าแยกลาดพร้าวเห็นอยู่นายหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ เห็นอยู่นายหนึ่งครับยืนดักเส้นทึบอยู่นะครับทำไมไม่มาอยู่ด้วยกันเลยให้มันแบบนะ ให้มันพอดีอ่ะ <laughs> นี่แหละครับหน้าสวนจตุจักรครับใครที่เข้ามาเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชม เยอะมากครับวันนี้เต็มระบบเลย ตำรวจจราจรกลางกองกำกับการ1นะครับ วันนี้ท่านไม่ได้ไปตั้งอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มเลย กวยแบบเต็มระบบครับมีป้ายกล้อง CCTV มีชื่อผู้คุมด่านนะครับเรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะ นี่แหละครับตำรวจไทย ในที่ตอนนี้นะครับ ฝั่งในด้าน ชายแดนยัง มีปัญหากันอยู่นะครับพวกเราก็ได้เห็นนะครับนี่นะครับเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนี่แบบโอ้โหกับคนไทยนี่แบบสุดยอดจริงๆนะครับผมอยากให้ ขยันแบบนี้กับฝั่งกัมพูชามากนะครับ แต่มันคนละหน้าที่เนาะ บางทีมันคนละหน้าที่นะครับท่านผู้ชมอย่าพลาดนะบางคนเขาก็ตอบมาเราก็ พูดใน ตามความเป็นจริงอะนะ เป็นหน้าที่ของเขาอะนะที่จะมากวดขันวินัยจราจรนะ โอ้โหนะครับเยอะเลย วันนี้แถวไหนครับ ตรงนี้หน้าสวนจตุจักรนะครับ หน้าสวนจตุจักรถนนพหลโยธิน ด้านขาออกนะครับจาก แยกอตก.แล้วกันหรือสะพานควายนะครับมุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าวนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ สุดยอดไหมครับ พี่ตำรวจไทยดังไกลไปทั่วโลก มีประเทศไหนบ้างนะครับที่ขยันเหมือนประเทศเราช่วยบอกหน่อย นะ มีที่ไหนบ้างนะครับ ท่านสามารถคอมเมนต์ได้เนาะด้วยความสุภาพครับเข้ามา เรามาสังเกตการ การทำงานของเจ้าที่ตำรวจจราจรกลาง ที่ขยันเสียเหลือเกินนะครับช่วงนี้ นี่ครับมาดูวิธีนะครับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะมา ตั้งจุดตรวจเนี่ยเขาทำกันอย่างไร สวน ตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดนะครับทั้งสองช่องทางในบ้านนะครับ ใน YouTube Live แล้วก็ Facebook Live นะครับ ผมได้เปิดกล้องมาไม่กี่นาทีแต่ตำรวจก็ได้ทำการว14แล้วนะครับทำไมว14เร็วจังนะครับ จะได้ชื่นชมกันหน่อยเนาะ เห็นไหม ใครที่เข้ามานะครับในFacebook นะครับไลฟ์ก็ ระมัดระวังครับจะชนเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้กำลังว14นะครับพอดีผมเพิ่งมาถึง แต่เขาก็ตั้งได้สักพักแล้วนะครับทุกคน เต็มระบบ บก.จร.เขาก็ เต็มระบบอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ด่านเถื่อนนะอันนี้ด่านที่ ถูกต้องนะครับนะมีอุปกรณ์ที่ครบเครื่องนะครับครบเครื่อง เริ่มขนอุปกรณ์นะครับขึ้นรถ กระบะแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับผู้คนมาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะ รถที่จอดอยู่ตรงโต๊ะนะครับโอ้โหไม่ใช่มหากรรมนะครับนะอันนี้จะเป็นบริเวณตรง โต๊ะออกใบสั่งนะครับใบสั่งนะครับนะไม่จำเป็นต้องไปชำระเลยนะครับ ไม่มีกฎหมายบังคับให้ชำระเลยนะว14แล้วนะครับพอเปิดกล้องมาได้ไม่นานก็ว14แล้ว ใครที่เข้ามานะครับใน YouTube Live 965 ดวงตาก็ ประมาณ หน้าสวนจตุจักรนะครับทุกคน นี่ทางนู้นจะไปห้าแยกลาดพร้าว ห้าแยกลาดพร้าวก็มีนะ จุดที่เขายืนดักอยู่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนู่น ตรงไปเนี่ยจะมีตำรวจนายหนึ่งนะครับที่ ยืนดักนะครับรถที่เหยียบเส้นทึบนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขากลุ่มเดียวกันไหม อันนี้จะเป็นกองหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นของสน.วิภาวดีไหม อาจจะไม่ใช่นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เส้นทึบก็ยังมีนะ
มีเส้นทึบก็มีครับ อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเส้นทึบ ใครที่มาใช้เส้นนี้ก็สวมหมวกกันน็อกครับ เพราะว่าค่าปรับมันแพง ค่าแรงมันถูก ไปว่าเจ้าที่ก็ไม่ได้นะอันนี้ผมมา รณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ไม่ฝ่าฝืนนะครับดูดิโอ้โหนะครับท่านผู้ชม บ้านผมก็เรียกว่าเป็นตาสะออนเนาะ เป็นตาสะออนเหลือเกิน นี่ครับมาดูครับการขนอุปกรณ์ขึ้นรถ ดูซิว่าบกจรเขาจะ มีอุปกรณ์ที่จะปกปิดไหมครับมาเราดูไปด้วยกันเนาะ นะครับเราจะซูมให้ชัดๆเลยนะครับว14ผมก็เพิ่งมา ถ้าตั้งแบบช้ากว่านี้นะครับการจราจรนี่ผมว่าโอ้บรรลัยเลยนะครับการจราจรติดขัดเลย นี่ครับ เดี๋ยวมีคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่จะเป็นสวนจตุจักรนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ไม่ใช่จุดตรวจควันดำนะอันนี้จะเป็นจุดตรวจกันวินัยจราจรบกจรกองกำกับการหนึ่งนะครับเห็นไหม อุปกรณ์เขานะครับดูครับท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันว่าเขาจะเอาอะไรปกคลุมไหมจะเอาอะไรมัดไหมแต่ถ้าเป็นประชาชนนะครับคุณว่าเรียบร้อยไหม ชมไปด้วยกันนะครับโต๊ะตรงนู้นคนก็เยอะนะครับคนมาใช้บริการอันนี้ไม่ใช่ตลาดนัดนะ เป็นจุดตรวจนะครับบางคนเข้าใจผิด เห็นโต๊ะนั่งโหบริการ ฟุตบาทครับฟุตบาทเรากลายเป็นแบบจุดเคลื่อนที่เลยของบกจร นะครับท่านผู้ชม แหมอาชีพตำรวจนี่มันช่างดีเหลือเกินนะครับนะ อาชีพตำรวจเราเนี่ยดีเนาะ ท่านผู้ชม อ่ะใครที่ยังไม่ติดตามนะครับทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางบ้านฟ้านะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดใน2ช่องทางเลยนะครับในบ้านฟ้าแล้วก็YouTube Live นะบ้านฟ้าก็ตามตัวเลยก็คือ ภาษาอังกฤษนะครับป้อมประนอม POM PRANORM นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ทาง YouTube Live ก็ ป้อมประนอมเป็นภาษาไทยเลยโดยตรงเลยนะครับ ใครสะดวกด้านไหนก็รับชมได้นะครับแต่ในบ้านแดงนี่ พี่น้องนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูเยอะ บ้านฟ้าก็เยอะครับนะตอนนี้ ดูไปพร้อมๆกันด้วยความสุภาพครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจอย่าด่าผม <laughs> อย่าด่าผม ผมไม่ได้มาด่าตำรวจนะเรามาประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรเพราะช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่4มาเนี่ยสิงหา นะครับ4สิงหามาใบสั่งรูปแบบใหม่นะครับออกมาเต็มระบบ นะครับบิน เขาเรียกว่าอะไรนะใบสั่งเนี่ยจะยาวมากครับนะใครที่ เคยได้นะครับเคยได้มาก็นะ เอามาให้ดูหน่อย <laughs> แต่ก็ไม่อยากจะได้หรอกนะมันมีมูลค่านะทุกคน มันมีมูลค่าเราก็ไม่อยากจะได้หรอก ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับถ้าเราไม่ทำผิดตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกบกจร ไปว่าพี่ๆเขาก็ไม่ได้นะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่ๆตำรวจไทยขยันไกลไปทั่วโลก แล้วก็ดังไกลไปทั่วโลกด้วยนะครับนะ ผมอยากจะถามเลยนะครับนายกรัฐมนตรีหรือ รักษาการนายกรัฐมนตรี ท่านเอาไปบรรจุไหมนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม ทำไมตำรวจไทยทำไมขยันตั้งด่านกันขนาดนี้ ขยันมากครับ พี่ๆทหารกล้าเราขอเป็นกำลังใจเนี่ย <laughs> มาชมจุดตรวจดันไปให้กำลังใจพี่ๆทหารเนาะ แล้วแต่ครับใครอยากจะให้กำลังใจตำรวจได้ก็ให้ได้นะครับผ่านช่องทางป้อมประนอมไว้ อย่าไปด่าเขา แต่ป้อมประนอมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารกล้านะครับที่อยู่ ประจำชายแดนไทยกัมพูชาครับแล้วก็3จังหวัด ภาคใต้เรานะครับนะ ชมไปด้วยกันนะครับว่าเขาจะมีสิ่งปกคลุมไหม ก็ชมไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม จะไปว่าเขานะครับถ้าเขาไม่ปกคลุมนะครับมาชมไปด้วยกันนะครับดูครับว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้ที่ถือกฎหมายนะครับจะมีอุปกรณ์ไหมอุปกรณ์ที่จะ ปกคลุมไหม ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยจะโดนไหมเอาชมไปด้วยกันนะครับตอนนี้เขากำลังจะติดเครื่อง ไฟวาบๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่เล็กวองนะครับที่ ได้นำเสนอเรื่องราวเรื่องนี้นะครับจากพี่เล็กวองนะครับ แต่พี่เล็กไม่ได้มาเนาะ พอดีโทรศัพท์แบบมีปัญหานะครับท่านผู้ชม นะครับ ดูครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว14แล้วนะครับอันนี้ที่ผมไลฟ์สดตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะมีอุปกรณ์ที่ปกคลุมรถที่นำมาใช้ไหมอันนี้เราอยากดูเฉยๆนะครับถูกผิดอันนี้เราไม่ทราบเนาะ ก็ด้วยความเคารพด้วยความสุภาพแล้วกันนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังเก็บนะครับอุปกรณ์โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บน้ำนี้ตะซอนเนาะพี่น้องเลย ในวันหนึ่งนะครับผมอยากจะให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่จะนำเสนอเรื่องราว แบบนี้นะครับไปสู่การที่จะยกเลิก เปอร์เซ็นต์รางวัลนำจับแล้วก็ ขึ้นเงินเดือนให้พี่ๆตำรวจจะดีกว่าไหมนะครับนะ ขึ้นเงินเดือนให้พี่ๆเขาเลย นี่ครับบกจรบกจร ชมไปด้วยกันนะครับตอนนี้เขาเก็บเร็วมากครับเขามืออาชีพนะครับตำรวจ จราจรกลางเขามืออาชีพครับไม่ว่ากลางคืนกลางวันกลางคืนก็มืออาชีพครับ มีขนอุปกรณ์แบบแป๊บเดียวครับ มีคนมาตั้งให้ด้วยนะครับกลางคืนน่ะ ตอนนี้กำลังเก็บนะครับ ใครที่ออกจากนะครับออกจากเขาเรียกว่าอะไรนะออกจากกรมการขนส่งนะครับออกจากขนส่งหมอชิดเนี่ย ถ้าคุณไปต่อมานะครับคุณก็ต้องแสดงนะครับแสดง ป้ายที่เสียภาษีนะครับติดไว้ให้ชัดเจน ถ้ามันไม่ชัดเจนอันนี้คุณโดนแน่ๆนะ นี่
ถ้าเป็นประชาชนผิดไหมเนี่ย
ฮะผิดไหมพี่
ฮะเนี่ย
ถ้าเป็น
ถ้าเป็นประชาชนผิดไหมอ่ะ ไม่มีสายรัดเนี่ย
จะเหลือเหรอ
ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยผิดไหมเนี่ย
<laughs> ลองดูดีครับขนแล้วแบบอุปกรณ์แบบนี้พี่คิดว่าเหลือไหมล่ะ
อันตรายนะครับไม่มีอะไรคุณไม่มีอะไรรัดเนี่ยถ้าปลิวมาเนี่ยหล่นใส่นี่ทำไง
ก็ดูไปพร้อมๆกันครับว่าเขาจะมีอุปกรณ์รัดไหมอุปกรณ์แบบ อันนี้ไหมนะครับเราไม่ได้ว่านะ แต่เราอยากจะให้เห็นนะครับว่าเอ้ยฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะมีการปกคลุมไหมสิ่งของไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ลองดูครับ
ผมว่ามันใช้มาตรฐานเดียวกับประชาชนไหม
ก็ถือว่าดีครับการตั้งด่านก็คือแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าหนึ่งก็คือต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ดีครับ
อันนี้ก็ เราเข้าใจนะครับเราไม่ได้มาว่าเนาะ เราไม่ได้มาว่านะการตั้งด่านที่ถูกต้องมันก็ถูกมันก็ดีแล้วเนาะ เราไม่ได้ไปแบบว่าเฮ้ยห้ามนะหรืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับเรามารณรงค์นะโอ้โหนะครับดู เบรกกันกระจุยเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยสิ่งมากอ่ะตำรวจอ่ะโอ้ยสิ่งมากอ่ะวัยรุ่นไหมวัยรุ่นไหม วัยรุ่นวัยรุ่นไหม นะนี่เต็มกันรถเลยนะครับโอ้ยอุปกรณ์นี่ครบเลย
ใช้ รถสองคันนะครับไปพร้อมเขาพร้อม
ดีแล้วครับที่มีตำรวจขยันขนาดนี้ประเทศคงแบบแผ่นดินสูงขึ้นน่ะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยเราก็ ชมกันนะครับจนแบบ จนเขาเก็บเลยนะนี่ปกติผมหยุดไลฟ์สดแล้วนะ ปกติเนี่ยผมหยุดไลฟ์สดแล้วนะ
โอ้
ทุกคน
ไปเป็นไม่ใส่
อ้าวตำรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเห็นไหมอ่ะเห็นไหม
นู่นขี่ไปนู่นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับทุกคน
โอ้ตาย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 
นี่ ตำรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอุ้ยไหนล่ะโน่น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 เห็นไหมเห็นไหม ต่อหน้าต่อตานะครับเนี่ย
โอ้เมื่อกี้นี่ไม่ได้ลงไปถ่ายนะเสียดายไม่รู้นะ
พอเป็นประชาชนเหลือไหม
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือบอกเลยนะครับตำรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยโอ้โหขี่ต่อหน้าต่อตานะไปเมื่อกี้นี้อายไหมครับ ผมถามหน่อยผู้บังคับบัญชาอายไหม ต้องถามหน่อยครับว่าอายไหมมีความอายไหม
เห็นไหมอันตรายไหมครับผมถามหน่อยไม่หลับ
อายประชาชนไหมที่ นะครับจราจรนี่โอ้โหไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
โอ้
โอ้ยไปเมื่อกี้นี้กับต่อหน้าต่อตา
ชิวเลยอ่ะ
ดูนะครับ
วางกองไว้นะครับ
นี่ครับอุปกรณ์แบบนี้ถ้าเป็นประชาชนคุณโดนจับไหมอ่ะ
ไม่เหลือครับเมื่อกี้จับเต็มเลยผมข้างหลังมันเนี่ย
ดู
เจ้าที่ทำได้ไง เอาเจ้าที่เป็นเจ้าที่ตำรวจครับเปิดไฟวับวับ
เขาทำได้หมดแหละ ขนาดไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนยังขี่ต่อหน้าต่อตาไปเลยเมื่อกี้นี้นะครับไปแล้วนู่น
เลิกงานเสร็จก็ไป
ไปแล้วครับ
แล้วเลยครับ
หน้าสวนจตุจักรบกจรกองกำกับการ1บ14เป็นที่เรียบร้อย นะครับนี่แหละครับทุกคน
ได้ขี่ ชิวครับ ไปเลยครับเราเล่นภาพหลังว้าว
เนี่ยไปแล้วนะครับห้าแยกลาดพร้าวก็น่าจะ